หลักสูตรที่ผอทำขึ้นนี่เป็นหลักสูตรอย่างไรครับ
เป็นหลักสูตร บูรณาการนะครับ หรือว่าเป็นหลักสูตรเสริมกิจกรรมรายวิชา การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับ โดยที่บูรณาการตั้งแต่ชั้นป.3 นะครับถึงชั้นป.6 นะครับทั้งหมด 4 ชั้นตามโครงสร้างหลักสูตรที่มีการปรับปรุงนะครับ ซึ่งการบูรณาการ เนื้อหาตั้งแต่ชั้นป.3 ถึงชั้นป.6 เนี่ยเราก็จะสอนแบบบูรณาการรวมทั้งหมด แต่เวลา วัดและประเมินผลเนี่ย เฮาก็จะแยกวัดและประเมินผลต๋ามตั๋วชี้วัดของแต่ละจั๊นต๋ามโครงสร้างหลักสูตรนะครับ ซึ่งเป้าหมายเฮาเนี่ย เฮาอยากจะเน้นหื้อนักเรียนเนี่ยได้เฮียนฮู้จากประสบการณ์จริง แล้วก็สามารถตี้จะนำประสบการณ์เหล่านั้นน่ะไปใจ๊ในชีวิตประจำวัน ในเวลาว่าง หรือแม้กระทั่งจบจากโรงเรียนไปแล้ว หรือว่าจบจากชั้นสูงสุดไปแล้ว ก็สามารถที่จะประกอบอาชีพได้ ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนน่ะฮักท้องถิ่นที่ตนเองเนี่ยอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือสังคมต่อไปครับ
การทำธุรกิจชุมชนบนฐานคุณธรรมความดี เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การเรียนรู้ จึงต้องปลูกฝังให้หยั่งรากลึกลงไปยังจิตใจของเด็กและเยาวชน ศูนย์คุณธรรมและกิจวิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น หรือ OKRD ได้บูรณาการทำงานกับโรงเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ในการสร้างและพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ธุรกิจชุมชน ควบคู่คุณธรรมสู่การปฏิบัติจริง ผ่านศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนเชิงคุณธรรมต้นแบบจังหวัดเชียงใหม่
หลักสูตรธุรกิจชุมชนเชิงคุณธรรม มีกระบวนการทั้งหมดอยู่สามขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียน ขั้นตอนที่สองก็คือการนำนักเรียนเนี่ยไปที่ศูนย์เรียนรู้ แล้วก็ขั้นตอนที่สามคือนำความรู้และประสบการณ์ตรงที่ได้รับจากศูนย์มาต่อยอดที่โรงเรียนให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น
การเตรียมตัวก่อนปฏิบัติจริง การสอนและสร้างความเข้าใจในบริบทของพื้นที่ ฝึกตั้งคำถามในใจ ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆ และรู้จักวางแผนที่จะไปเรียนรู้ยังศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนเชิงคุณธรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุด การฝึกปฏิบัติในพื้นที่จริง นักเรียนได้สัมผัสและเรียนรู้ประสบการณ์ตรงจากปราชญ์ชุมชน มีการฝึกปฏิบัติการทำธุรกิจชุมชนบนฐานคุณธรรมความดีรูปแบบต่างๆ
คือเรามาวันนี้คือได้ประสบการณ์จริง ที่เรามาหัน มาทำ มาลงมือทำแล้วก็หัน แล้วเราก็ฮู้ว่าธุรกิจชุมชนน่ะ มันทำหื้อครอบครัวได้รับประโยชน์อย่างใด แล้วก็ทำหื้อเฮาได้ฮู้จักจ้วยสังคม มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีก๋านเฮียนฮู้ หรือว่าสามารถเอางานตี้เฮามาดูบ่าเดี่ยวเนี่ยไปขยายต่อเป๋นผลงาน
สมรรถนะที่สำคัญของหลักสูตรนะครับ ซึ่งเฮาก็จะเห็นว่าสิ่งแรกสิ่งสำคัญก็คือต้องการให้นักเรียนน่ะมีทักษะชีวิตนะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตี้โรงเรียนวัดสามหลังของเฮานี่นอกจากจะเน้นเรื่องความรู้แล้ว ซึ่งเป๋นหลักสูตรตี้หลายๆ โรงเรียนได้เฮียนเหมือนกั๋นหมด แต่สิ่งนึ่งตี้โรงเรียนได้ทำงานร่วมกับศูนย์คุณธรรม แล้วก็ทางกิจวิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของมหาลัยราชภัฏแล้วเนี่ย คือจะเน้นนักเรียนหื้อสามารถตี้จะ เฮียนฮู้เกี่ยวกับสิ่งที่ใกล้ตั๋ว สิ่งตี้นักเรียนเนี่ยเจอมาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่รุ่นปู่ย่า รุ่นป้อ รุ่นแม่นะครับ ก็คือเกี่ยวกับการเกษตรผสมผสาน ภายใต้แนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์เจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งตอนนี้โรงเรียนก็ได้ดำเนินการในรูปของยุวชนเกษตร ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้น ป.6 ทุกชั้นจะได้ลงมือปฏิบัติจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ถุงเท่าใดเจ้า 10 บาทค่ะ เอาโอเคสองถุง
โอเคสองถุงค่ะ
แม่เท่าไหร่เนี่ย
5 บาทค่ะ
อันนี้ตัว
หลังการทำงานอย่างต่อเนื่อง จนเกิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนเชิงคุณธรรม 47 แห่งในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ศูนย์คุณธรรมและกิจวิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นได้พัฒนาต่อยอดสู่ความยั่งยืน ด้วยการประกบคู่ 4 ศูนย์เรียนรู้กับ 4 โรงเรียนที่ต้องการเสริมสร้างคุณธรรม และทักษะอาชีพให้กับเด็กๆ
ศูนย์เรียนรู้ที่เราเลือกมาทั้ง4นี้ ไม่ใช่ศูนย์เรียนรู้ธรรมดาเลย เป็นศูนย์เรียนรู้ธุรกิจที่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ แล้วเขายินดีมีจิตอาสาที่จะถ่ายทอดเคล็ดลับในการที่จะทำธุรกิจเนี่ย สิ่งที่เขายืนหยัดอยู่ได้เนี่ยคือคุณธรรม คุณธรรมในอาชีพ
วันนี้เด็กๆโรงเรียนวัดสามหลัง พากันมาเยี่ยมเจ้าหมอกกับเจ้าเหมย หมูพันธุ์เหมยซานที่นักเรียนรุ่นพี่นำกลับมาเลี้ยงเพื่อหารายได้ หลังกลับจากศูนย์เรียนรู้ตำบลบ้านหลวงที่โรงเรียนพาไปดูงานเมื่อปีก่อน
ไปเรียนรู้วิธีการทำธุรกิจ การที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจชุมชน เกิดจากอะไรบ้าง หลังจากที่ ฝึกประสบการณ์แล้วก็นำประสบการณ์นั้นมาต่อยอดที่โรงเรียน
กลับมาตั้งสหกรณ์ยุวเกษตร รวมเงินลงหุ้นได้เงินมาก้อนหนึ่ง ให้เด็กๆยืมไปลงทุนทำอาชีพตามความสนใจ อย่างชั้นป.3 ป.4 ลงทุนซื้อลูกกบมาเลี้ยง ให้อาหารทุกเช้าเย็นจนกบเริ่มโตแล้ว พี่ป.5 ป.6 สนใจทั้งการเลี้ยงหมูหลุม ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ปลูกพืชสมุนไพร ปลูกพืชไร้ดิน และเพาะเห็ดนางฟ้า น้องน้อยอนุบาลขอทำง่ายๆ เพาะถั่วงอกขาย แถมยังได้ฝึกกล้ามเนื้อมือ ฝึกสมาธิด้วย ส่วนป.1 ป.2 ช่วยกันบุกเบิกพื้นที่ว่างให้กลายเป็นแปลงผักปลอดสารพิษ ที่เจ้าของคอยมาดูแลใส่ใจทุกวัน ช่วยกันลงทุนลงแรงจนได้ผลผลิตงอกงาม เช่นเดียวกับเงินลงทุนที่งอกเงย กลายเป็นผลกำไรคืนกลับมา ทุกวันพุธกลางเดือน โรงเรียนจัดตลาดนัดสุขภาพให้เด็กๆนำผลผลิตมาจำหน่าย รวมถึงอาหารและขนมพื้นเมืองอร่อยๆ ที่ฝึกทำเองขายเอง นี่คือกระบวนการเรียนรู้การทำธุรกิจชุมชน ควบคู่ไปกับบ่มเพาะคุณธรรมจากการลงมือทำจริง
ขายดีค่ะ
ได้กำไรดีครับ ต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับ ไม่โกงเงินแบบนี้นะครับ
ความรับผิดชอบก็คือ เราต้องทำให้เสร็จตามที่ลูกค้าสั่ง
มีความขยันมากขึ้น และอดทน
เวลาจบจากโรงเรียนวัดสามหลังไปต่อยอดที่อื่น เขาสามารถที่จะนำประสบการณ์ที่เขามีอยู่เนี่ยไปเป็นพื้นฐานได้เป็นอย่างดี
หลังจากประสบความสำเร็จ ทุกวันนี้โรงเรียนวัดสามหลังเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงเรียนอื่นๆที่สนใจไปเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ เพื่อขยายเครือข่ายโรงเรียน สร้างเด็กดีมีคุณธรรม ผ่านกระบวนการเรียนรู้ธุรกิจชุมชนเชิงคุณธรรมให้กว้างขวางออกไป